ตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะมอลล์เหมือนเดิมนะอยู่กับบอม ก็แอมนี่พิเศษเหมือนเดิมแหละก็มากับแอม วันนี้เล่นบาสเนี่ยนะ ชูดไปแล้วชูดไปแล้วได้สักกี่คะแนนกันเชียว ได้กี่คะแนนได้กี่คะแนน ต่อเลย10 วิละ ผ่านอยู่แล้วแหละ stage แรกผ่านอยู่แล้ว หมด ต่อ ใน stage 2จะผ่านหรือไม่ คราวนี้ต้องให้ได้150นะในจุดนี้ ถ่ายทุกอาทิตย์เลยเนาะ หมดเวลา พูดแต่ว่าไม่ผ่านโอเค บาย